คำว่า work life balance หรือว่าความสมดุลระหว่างการดำรงชีวิตกับชีวิตการทำงานนั้น ยิ่งวันยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งยิ่งเลยในกลุ่มคนรุ่นใหม่ แต่ท่านทราบไหมครับว่ามีองค์กรองค์กรหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Kisi ครับเขาทำหน้าที่ในการที่จะไปวัดนะครับว่าในแต่ละเมืองใหญ่ๆทั่วโลกกันเลยนั้นเนี่ยมีคะแนนของความสมดุลระหว่างการใช้ชีวิตกับชีวิตการทำงานหรือว่า work life balance ออกมาเป็น scoring ออกมาเป็นคะแนน แล้วก็มีการจัดลำดับกันด้วย สิ่งนี้เขาเรียกกันว่า work life balance index นะครับ ซึ่งก็ได้มีการจัดทำกันเรื่อยมาพอสมควรทีเดียว และผลล่าสุดที่ออกมาครับ ก็คือ work life balance index ของปี 2022 ซึ่งมีการเก็บข้อมูลกันนะครับ ตั้งแต่ปี 2019 คร่อมมาจนกระทั่งถึงปี 2021 แน่นอนเป็นช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าผลออกมานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ว่าดูประเทศไทย การวัดครั้งที่แล้วเราอยู่ในอันดับที่ 49 ครับ แต่ว่าล่าสุดนี้เราตกลงไปอย่างน่าใจหายไปอยู่ในอันดับที่ 96 ด้วยกัน โดยการศึกษาในครั้งนี้นะครับก็จะดูนะครับว่าเมืองแต่ละเมืองโดยสรุปรวมแล้วเนี่ยมีความสามารถในการที่ทำให้พลเมืองในแต่ละเมืองแต่ละเมืองนั้น มีความสมดุลในการใช้ชีวิตกับชีวิตการทำงานหรือ work life balance นั้นมากน้อยแตกต่างกันอย่างไรกันบ้างสำหรับเมืองที่เขาไปวัดนะครับทั้งหมดมีอยู่ 100 เมืองด้วยกันนะครับก็จะเป็นเมืองในสหรัฐอเมริกาเนี่ย51 เมือง แล้วก็เมืองต่างๆทั่วโลกอีก 49 เมืองก็รวมกันเป็น 100 เมืองด้วยกัน ก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าการจัดอันดับนั้นออกมา Top 5 แล้วก็ Bottom 5 นั้นมีอะไรกันบ้าง เราไปดูนะครับว่าการศึกษาเนี่ยเขามีการแบ่งออกเป็น 3 ประเภทครับ อันได้แก่การทำงานหนัก Work Intensity สถาบันและก็สังคม หรือว่า Society and Institutions และความสามารถในการดำรงชีวิตหรือว่า City Livability 5 อันดับแรกของ Work-Life Balance ครับก็จะกระจุกตัวแล้วครับอยู่ในเมืองหลักๆเลยในยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในสแกนดิเนเวีย มาดูอันดับกันบ้างครับว่า Top 5 มีอะไรกันบ้าง อันดับที่ 1 เลยก็คือกรุงออสโลนครหลวงของนอร์เวย์ อันดับที่ 2 คือกรุงเบิร์นนะครับนครหลวงของสวิตเซอร์แลนด์ อันดับที่ 3 ครับก็คือเฮลซิงกิของประเทศฟินแลนด์ อันดับที่ 4 เป็นเมืองใหญ่ของสวิสครับก็คือซูริก แล้วก็ 5 ก็คือเมืองโคเปนเฮเกนก็คือเมืองหลวงของเดนมาร์ก ทีนี้ไปดู 5 อันดับนะครับของเมืองที่มี work life balance แย่ที่สุด 5 อันดับ เรามาจากอันดับที่ 100 กันก่อนเลยนะครับ ได้แก่เคปทาวน์ที่แอฟริกาใต้ ถัดมา 99 ครับก็คือดูไบที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ถัดมาครับอันดับที่ 98 คือกรุงกัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของมาเลเซีย อันดับที่ 97 ครับก็คือกรุงเซาเปาโลที่ประเทศบราซิล ส่วนอันดับที่ 96 นะครับก็คือกรุงเทพของประเทศไทย ความน่าสนใจครับ ครั้งนี้เราอยู่ในอันดับที่ 96 ซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่ไม่ดีเลยนะฮะ แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปในการวัด index ครั้งที่แล้วเนี่ยเราอยู่ในอันดับที่ 49 ก็น่าสนใจแหละครับว่า เป็นเพราะว่าภาวะโควิด -19 หรือเปล่า ซึ่งทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น คงจะต้องเป็นการบ้านต่อไปแล้วล่ะครับว่าจะทำอย่างไรให้กรุงเทพมหานครของเรานั้น เป็นเมืองที่มีลำดับของ work life balance สมดุลการใช้ชีวิตและสมดุลชีวิตการทำงานที่เหมาะสมที่สุดครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ